เขาดุ อุ้ย
โอ้ยตกออก ได้ผลไหมอะเมียว
รู้สึกว่าใช้กับไข่เค็มไม่ได้
ได้แล้วไข่หนูพอได้แล้ว สุกแล้วน่ะจะ
ไม่ค่ะจะให้มันไข่แดงนี่ด้วยไง
เตรียมแล้ว
โอ้ย
จับจับพริกคว่ำ เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เอ้ยสวยน่ากินนะ
ใช่เขาได้แค่ไข่สดไข่ไก่อย่างเดียวไข่อันนี้ใช้ไม่ได้
จ้ะ อืม นี่ถ้าจะให้ ทอดทอดเผื่อสักฟองแบบนี้
เต้ทอดเอง
<laughs>
อยู่คนน้ำมันไม่ไหวแล้วไงเขาดุเกิน เขาขู่โป้โป้โป้เลยอ่ะ เขาดุเป็นงูเลยเมื่อกี้ ไม่เข้ากัน
เขาเป็นประดุเอเนี่ยเขาปะทุเป็นประทัดเลยอ่ะบุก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 หยุดหยุดเป็นประทัดเลย